ทีแรกว่าจะไปเที่ยวน้ำตก แต่จบลงที่มาเที่ยวโลตัสกบินทร์บุรีจ้า พามาดูมาเที่ยวชม ห้าง Tesco Lotus กบินทร์บุรีกันนะจ๊ะ วันนี้เปิดหูเปิดตาสักหน่อย
โอ้เท่พี่เปี้ยว เกงยีนโคตรเท่เลย20 บาทเท่านั้น
จะไปเดินดูอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเดินตามไป
มันไม่เข้าอ่ะเป็นมันอันเนี้ย
มีเป็นถ้วยและเป็นโคนนะคะลูกค้าหาเพียง8 บาท
ดูน้ำยาปรับผ้านุ่ม
เท่านั้นค่ะลูกค้าหาโคนละ8 บาทเท่านั้น
ไงเนี่ยซื้อมากิน
สำหรับสมาชิกวันนี้พิเศษวันเดียวเท่านั้นนะคะในวันเดียวเท่านั้นนะคะเพียงตัวละ89
ไม่ลดราคาเยอะ
จะบอกว่าถ้าเข้ามาในซุ้มนี้แล้วไม่อยากจะออกเลยพี่เปี้ยว โอ้กี่บาทอ่ะ
ออกไม่ได้82 บาท
โอ้ โห เมื่อกี้เราไปซื้ออันนั้นมา
หอมเลยกลิ่นบางอันกลิ่นหอมตีกัน
เอาขจัดเห็บหมัด
อันนี้แชมพูขจัดเห็บหมัดสุนัขพันธุ์เล็กเราต้องมี
เอาไปให้พวกตัวแสบที่บ้าน
อันนี้เห็บหมัด แต่ อันนี้เหรอ
โอ้ ขึ้นหนาหักเถอะวะ
นี่
อุ้ยน่ารักอะ
มันก็น่ารัก
อันนี้ก็น่ารัก
ข้างล่างอันใหญ่
โอ้ย
ได้น้องสตีฟ
โอ้ย
น้องสตีฟ
หลากหลายเหลือเกิน
เนี่ย แต่ไม่ได้เว้ยเป็นแมว
แต่เอาไปใส่รถเข็น
โอ้อันนี้ซุ้มของเปรี้ยว